สวัสดีค่ะ ชาวคนโสดธาตุน้ำ คลิปความรักเอาใจคนโสดมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็สู่เข้า อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะ เป็นทางเดินแห่งรักคนโสดนะจ๊ะ ช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ ดูสิคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ รวมทั้งภาพรวมของชีวิตคนโสดชาวธาตุน้ำด้วยค่ะ ก็ชาวธาตุน้ำนะคะ ประกอบไปด้วยลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ และลัคนาราศีพิจิกค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองอ้ออันดับแรกนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้แก่กันนะ ทั้งการกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ต่างๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัว สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ต้องบอกนะว่าช่วงนี้ชาวธาตุน้ำนะคะ เก๋ว่ามีพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญนะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ตัวตนของคุณเองนะคะ ค่อนข้างมีความเน้นนะคะ แล้วก็ใส่ใจนะ แล้วก็โฟกัสนะคะ ไปในเรื่องราวของการเงินนะ เป็นพิเศษเลยนะ เหมือนกับช่วงนี้อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ เหมือนกับเป็นโดยเฉพาะเรื่องราวของเงินเงินทองทองเนี่ย เป็นไปตามเป้าหมายที่มุ่งหวังเอาไว้หรือมุ่งเน้นไว้นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งการมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองนะ เรื่องราวของอนาคต เรื่องราวของความสำเร็จต่างๆนะคะ แล้วก็ อยากจะอ่านและช่วงนี้เองนะคะ ตัวคุณเอง หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ครอบครองในเรื่องราวของทรัพย์สินอะไรใหม่ๆด้วยก็ได้นะ หรือมีจังหวะโอกาสตรงนี้ บางท่านอาจจะได้รถใหม่นะคะ ออกรถใหม่ได้บ้านใหม่ ซื้อคอนโด หรือมีเรื่องราวของทรัพย์สินของมีค่านะคะ นาฬิกาแพงๆอะไรเข้ามา เอ่อ เครื่องประดับแพงๆเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ถือว่ามีโอกาสนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าช่วงช่วงสองเดือนนับจากนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นคงของคุณนะ เอ่อ แล้วก็เหมือนกับคุณเองก็อยากจะเน้นตรงนี้มากเป็นพิเศษทีเดียวนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะทำตรงนี้ให้มันดีแล้วล่ะ ให้มันดีขึ้นนะคะ เหมือนกับสร้างความสำเร็จหลายๆอย่างให้กับตัวเอง และด้วยตัวตนของคุณพลังงานของคุณนะคะ คุณมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วย ต้องบอกว่าพลังงานในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่พลังงานดีๆนะคะ สำหรับคุณนะ ก็ The Empress เนี่ยก็เป็นตัวแทนของดาวศุกร์ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เองต้องบอกเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความพลังงานแห่งความสำเร็จนะ ความสุขค่ะ ความประสบความสำเร็จนะคะ หรือคุณเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในจุดนะ อยู่ในจุดที่ อยากจะไขว่คว้าหาสิ่งเหล่านี้มา หรือคุณมุ่งหวังอะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน การขยับขยายต่างๆ หรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ก็ถือว่าคุณมีสิทธิ์โอกาสจังหวะนั้น หลายท่านหลายคนอาจจะมีโอกาสในการเกี่ยวกับเรื่องราวของการงาน ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือแม้กระทั่งได้รับได้โปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆนะ หรือว่ามีโอกาสได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความสำเร็จให้กับตัวเอง ไพ่ The Empress ก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ โดดเด่นมากๆค่ะในช่วงนี้นะ ถ้าอ่านไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่ชาวธาตุน้ำอยากจะหยิบจับหรือคว้าอะไรในเรื่องราวของความสมบูรณ์ ความสำเร็จให้กับตัวเอง ถือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ timing เหมาะสมเวลาได้นะคะ รีบเร่งลงมือปฏิบัติต้องถือว่าคุณจะได้รับความสำเร็จนั้น อย่างที่ปรารถนาไม่ช้าก็เร็วนะคะ หรือบางคนอาจจะได้มาแล้วด้วยก็ได้นะ ที่มีโอกาสจังหวะดีๆเข้ามาค่ะ มีไพ่ The Hierophant เกิดขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้เองคุณค่อนข้างนะคะเขาเรียกว่ายึดหลักนะ ยึดหลักนะ หลักการต่างๆนะ มีระเบียบแบบแผนในชีวิตนะคะ ค่อนข้างมีความสง่างามทีเดียวนะ คิดอะไรค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็มีสติมาก หรือว่าคุณกำลังช่วงนี้นะคะ ช่วงเวลานับจากนี้เริ่มเข้ามา หรือบางท่านบางคนก็มีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในจิตใจอยู่แล้วนะคะ ยึดถือหลักเกี่ยวกับศีลธรรมต่างๆ ความถูกต้องนะคะ มีจรรยาบรรณในใจนะคะ หรือเป็นไพ่แห่งการปล่อยวางด้วยก็ได้นะ มีเรื่องราวของหลักคำสอนนะคะ หลักคำศาสนาต่างๆ ให้มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจนะ มีโอกาส มีโอกาสแม้กระทั่งว่าอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวนะในเรื่องราวของศาสนา การถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หรือ เอ่อ เรื่องราวของการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้นะ เรื่องราวของ ศรัทธาในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรื่องราวขององค์เทพก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวแห่งการขอพรนะคะ เรื่องราวของการอธิษฐาน เรื่องราวของการทำบุญกุศลนะคะ เพื่อหนุนนำตัวเองให้เขาเรียกว่าให้สว่างไสวนะ ไม่ให้มีวิบากใดๆมาแผ่วพานได้นะคะ เป็นช่วงเวลาเหมือนกับยึดแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ เพื่อนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งความสุขนะ ที่แท้จริงค่ะ นะเหมือนกับช่วงนี้อาจจะทั้งทำทำบุญทำทานนะคะ สะสมบุญบารมีนะ หลายท่านหลายคนช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของของมงคลของศักดิ์สิทธิ์มีวัตถุมงคลเข้ามาเพิ่มนะคะ ให้เราได้บูชาให้เราได้ขอพรด้วยก็ได้นะ มีครูบาอาจารย์ด้วยก็ได้นะคะนำพาเรานะคะ มีโค้ชมีเข้าไปหาคำแนะนำต่างๆดีๆนะคะ เพื่อหนุนนำตัวเองขึ้นไป ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คือเหมือนกับคุณรู้สึกว่าช่วงนี้นะต้องบอกว่าที่ผ่านมาคุณเองอาจจะมีประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตอะไรก็แล้วแต่ในหลายๆอย่างซึ่งเป็นบททดสอบในชีวิตบางคนอาจจะโดนเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณก็รู้สึกว่าพอช่วงนี้เองเมื่อคุณได้หลักคำสอนหลักคติธรรมหรือแม้กระทั่งสิ่งดีๆนะคะคำแนะนำดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณก็กำลังจะได้สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะเหมือนกับว่าเอาอดีตที่ผ่านมานะสอนใจแล้วคุณก็กำลังหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงนะคะเพื่อให้ตัวเองไม่กลับไปอยู่ในวังวนความทุกข์เหล่านั้นอีกค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะไพ่สี่มีไพ่สี่เหรียญเกิดขึ้นด้วยนะคะตรงตัวตนของคุณก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องราวช่วงนี้นะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบนะคะในเรื่องราวของชีวิตค่ะโดยเฉพาะในเรื่องราวของเป้าหมายแม้กระทั่งเรื่องราวของการใช้เงินหรือกระทั่งมีการระเบียบแบบแผนนะคะเรื่องราวของชีวิตค่อนข้างค่อนข้างเป๊ะนะคือแต่ก่อนอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองบ้างนะคะเหมือนกับ ขึ้นขึ้นลงลงหรือบางครั้งก็อาจจะชิลเกินไปอะไรเกินไปช่วงนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเหมือนคุณเองค่อนข้างจะมีระเบียบมีแผนสำหรับชีวิตให้กับตัวเองนะใครที่มีหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินอยู่ก็เหมือนกับคุณก็มีเป้าหมายเลยล่ะที่จะเคลียร์หนี้สินอะไรให้หมดนะคะแล้วก็มีแม้กระทั่งท่านไหนไม่ได้มีหนี้สินอะไรช่วงนี้ก็คิดถึงเรื่องการเก็บเงินการสร้างอนาคตเพื่อให้ตัวเองนะเพื่อตัวเองในอนาคตนี่แหละค่ะ มีไพ่พลังงาน Ace of Wands เกิดขึ้นนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่บอกการงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะหรือหลายท่านหลายคนอาจจะเริ่มต้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะ แต่ถ้าถามถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดเวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ค่ะสิ่งดีๆนะคะการเริ่มต้นกำลังจะมีเข้ามานะมีไพ่สามถ้วยอยู่ข้างๆนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการเข้าสังคมเนี่ยแหละที่ทำให้เราเจอการเข้าสังคมแวดวงต่างๆนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะใหม่ๆให้กับตัวคุณด้วยล่ะค่ะนะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเปิดตัวเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะที่คุณอาจจะได้พบเจอใครคนนั้นตามงานต่างๆการเข้ากลุ่มต่างๆการพบปะสังสรรค์การงานปาร์ตี้เฮฮาแม้กระทั่งเรื่องราวของธุรกิจการงานเพราะอยู่ใกล้ไพ่ Ace of Wands ก็อาจจะเป็น นำพาพลังงานเหล่านี้ผู้คนใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาสู่คุณด้วยก็ได้ค่ะ และมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติก็ได้นะที่โดดเด่นเข้ามาเลยนะคะหรือเป็นคนที่มีลักษณะว่าโปรไฟล์แน่นเลยค่ะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีนะคะแล้วก็คุณก็มีโอกาสในตรงนี้ด้วยนะ ก็บอกแล้วนะคะว่าถ้าถามในเรื่องราวของทิศทางของเรื่องราวของความสัมพันธ์มีไพ่ Ace of Wands ขึ้นก็เป็นจุดมุ่งหมายจุดหมายหลักหรือการเริ่มต้นที่ดีได้นะคะสำหรับคุณนะคะเอ่อ แต่ตัวคุณเองก็ต้องบอกนะตัวคุณเองมีไพ่เก้าดาบนะคะชาวธาตุน้ำ อาจจะมีเรื่องราวของความวิตกกังวลอะไรอยู่ก็ได้นะคะคุณค่อนข้างเครียดหลายอย่างจากเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยก็ได้นะอาจจะเป็นปมประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความกังวลในหลายๆเรื่องนะบางคนอาจจะเรื่องสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างนะคะแม้กระทั่งปมปัญหาเก่าๆที่คุณเองก็อาจจะยังสะสางหรือมีอะไรคั่งค้างในใจบางคนอาจจะมีปมอะไรในเรื่องราวของวัยเด็กปมในเรื่องราวของความรักก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่สร้างความเครียดให้กับคุณนะ หรือเรื่องราวของห้าถ้วยนะคะคุณเองอาจจะยังมีอดีตอะไรบางอย่างก็ได้นะที่ตามส่งผลไม่ดีกับเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ด้วยก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักครั้งเก่านะคะเรื่องราวของความรู้สึกเก่าๆที่คุณเองก็อาจจะยังสลัดออกไปไม่หลุดพยายามลืมแล้วก็ลืมได้เป็นพักๆนะคะก็อาจจะยังมากวนคุณเป็นระยะระยะนะหรือแม้กระทั่งพลังงานเก่าๆผู้คนเก่าๆซึ่งคุณเลือกแล้วล่ะว่าจบแน่นอนตัดไปแล้วจบไปแล้วไม่มีทางคิดจะกลับมาแน่หมายถึงตัวคุณนะไม่เอาแน่ๆแต่ก็ช่วงนี้อาจจะไปมีเรื่องราวพลังงานเหล่านี้คนข่าวสารผู้คนเก่าๆที่อาจจะยังมากวนใจคุณนะซึ่งคุณเองไม่ได้ action อะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันอาจจะเป็นพลังงานหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังเป็นปมอะไรในใจนะแล้วก็ มันก็บางทีก็ยังลืมไปได้ไม่หมดนะคะ มันก็ยังทำส่งผลให้คุณเนี่ยไม่อาจจะเปิดรับใครมาได้อย่างแท้จริงในช่วงเวลานี้นะคะก็เพราะมันมีอิทธิพลของเรื่องราวเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องนะคะไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะบางคนเนี่ยด้วย การปฏิสันถารอะไรกับคนเก่าไม่มีแล้วล่ะค่ะแต่มันบางทีมันก็สร้างแบบมาสะกิดแผลใจอะไรเราด้วยเช่นเดียวกันนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งการเริ่มต้นใหม่บางอารมณ์มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ยังกล้ากลัวๆนะคะแล้วก็ยังไม่ไม่รู้สึกว่าจะอยากจะทำอะไรที่มันแท้จริงนะคะ หรือหลายท่านหลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นแต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าบางบางอารมณ์พอเริ่มต้นไปแล้วก็กลัวว่าสักพักนึงเดี๋ยวมันอะไรก็ไม่อยู่กับเราอีกมันก็เนี่ยเป็นปมอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะยังไม่กล้าพอด้วยนะคะแล้วก็ ยังไม่กล้าที่จะเปิดหัวใจนะ เพราะยังมีอิทธิพลเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะคะ แต่มีไพ่ Page of Cups ขึ้นนะถือว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาละค่ะนะถ้าคุณถามนะว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมมีทั้ง Ace of Wands มีทั้ง Page of Cups น่าจะมี นะเพราะมันพลังงานแห่ง แห่งสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะคะนะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังพยายามที่จะพูดคุยกับคุณนะคะหรืออยากส่งสารหรืออยากสื่อสารอะไรกับคุณก็ได้นะหรือเต็มที่ก็พยายามเมียงเมียงมองมองนะคะส่งสายตาอะไรให้คุณอยู่ก็ได้นะหรือพยายามหยิบยื่นนะคะความรู้สึกดีๆอะไรให้กับคุณด้วยก็ได้นะช่วงนี้นะเหมือนอยากเข้ามาพูดมาคุยนะคะแลกไลน์แลกเบอร์เข้ามาทักทายนะคะ อืม แต่ว่าด้วยตัวคุณเองก็ยังเหมือนที่บอกอะค่ะมีพลังงานแห่งความกล้าๆกลัวๆนะบางทีก็สับสนในตัวเองอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ยัง ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับตรงนี้ดีนะคะ บางครั้งก็เหมือนตัวเองพร้อมบางครั้งก็เหมือนตัวเองไม่พร้อมนะคะก็เลยพยายามที่ว่าเอาตอนช่วงนี้อะไปคิดเรื่องอื่นก่อนเรื่องการงานการเงินนะคะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเพราะว่าบางทีพอคาดหวังมากทีไรผิดหวังทุกทีก็เลยเอาล่ะ ไม่ไปโฟกัสตรงจุดนั้นอะรีบไปสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จที่สุดนะนะ แต่ด้วยพลังงานแบบนี้นะคะช่วงนี้ก็ถือว่าความรักก็ถือว่าโดดโดดเด่นนะก็คือต้องต้องอธิบายก่อนว่ามีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ถึงกับ โดดเด่นอะไรที่สุดนะคือถามว่ามีไหมต้องเรียกว่ามีการเริ่มต้นนะมีการเริ่มต้นนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นเข้ามาที่ทำให้หัวใจของคุณวับวับแวมแวมได้นะเขาเรียกเป็นการจุดเริ่มต้นนะคะนะนิดๆหน่อยๆนะคะสร้างความเขาเรียกว่าสร้างอารมณ์นะให้คุณกระชุ่มกระชวยนะคะ ได้นะแต่ว่าถามว่าที่สุดหรือยังนะ perfect ที่สุดหรือยังเลิศที่สุดหรือยังจะแบบโฟกไปถึงอนาคตอันยาวไกลได้หรือยังอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นจุดความวิบวับในใจได้นะทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานนะคะฟุ้งฟริ้งในอารมณ์ได้นะคะมีอารมณ์กระตุ้นให้เรารู้สึกมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคนในลักษณะที่อายุแตกต่างกันก็ได้นะคะช่วงนี้มีพลังงานของคนที่อายุแตกต่างจากคุณนะเนี่ยมีอาจจะ น้อยกว่าไปเลยนะคะหรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าแตกต่างจากคุณนะมีพลังงานของความแตกต่างกันขึ้นมาช่วงนี้นะคะในเรื่องราวของช่วงวัยเรื่องราวของอายุด้วยก็ได้ที่จะมีคนคนนั้นที่จะมี ที่จะมีเข้ามาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เองเหมือนที่บอกนะคะมีมันเป็นเรื่องราวของอารมณ์ที่เหมือนกับว่าตัวเขาแม้กระทั่งฝั่งคุณหรือว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของคุณเนี่ยเขาก็ยังเป็นช่วงเวลาแห่งการเหมือนสื่อสารกันนะยังพยายามออกมาในแนวให้ทำเป็นเหมือนกับว่าดูๆกันนะคะอยู่ในพลังงานของความเป็นเพื่อนๆกันนะสื่อสารกันไปอะไรกันไปก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เขาเรียกว่าที่ ที่ชัดเจนสุดๆนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่หกดาบอยู่ตรงนี้ด้วยคงต้องใช้เวลาละเพราะว่าในเรื่องของเรื่องราวแบบนี้มันอาจจะมี อะไรที่ยังมีพลังงานของความคิดเยอะนะคุณเองก็คิดฝั่งตรงข้ามคุณก็อาจจะคิดด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาคงต้องให้เวลามัน พิสูจน์อะไรหลายอย่างนะคะพัฒนาอะไรไปตามขั้นตอนนะคือไม่ได้รีบสรุปจบแค่เดือนเดียวว่าใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นช่วงเวลาแห่งการค่อยๆดูกันไปด้วยนะคุณดูเขาเขาก็ดูคุณนะคะเพราะมันเหมือนกับต่างคนต่างฝ่ายอาจจะเคยผ่านปมอะไรหลายๆอย่างมาแล้วดังนั้นการรีบร้อนเกินไปนะมันก็ไม่ได้มีส่งผลดีให้กับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะตัวคุณเองเนี่ยแหละชาวธาตุน้ำที่ยังมีความรีรีรอรอนะคะแล้วก็เหมือนคราวนี้ ด้วยความที่คุณมีไพ่ หน้าพระอยู่ด้วยก็คือจะตัดสินใจอะไรค่อนข้างคิดนะคะแล้วก็ทำอะไรค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลนะแล้วก็อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกับความสมบูรณ์ทางใจที่สุดให้กับตัวของคุณเองอะค่ะดังนั้นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาระหว่างการ ดูๆกันอยู่นะคะแต่ถือว่าใน หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ชาวคนโสดธาตุน้ำน่ามีจุดเริ่มต้นอะไรดีๆของความรู้สึกเกิดขึ้นมาได้ค่ะ ใน ด้วยพลังงานของไพ่ The Empress นะในหลายๆอย่างในช่วงชีวิตของคุณเลยนะคะในช่วงนี้นะความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะคะหรือเป้าหมายต่างๆที่มุ่งหวังไว้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะตัวตนพลังงานของเขาคนนั้นที่กำลังจะใกล้เข้ามาสู่คุณนะคะไม่ว่าจะเข้ามาแล้วหรือกำลังจะเข้ามานะคะดูสิเขาว่าเขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างหรือเขาเป็นแบบไหนคิดยังไงนะคะ คนโสดนะคะบอกก่อนนะคะคนโสดก็คือคนที่โสดจริงๆตอนนี้ไม่มีใครนะคะหรือสายแอบรักแอบชอบก็ดูคลิปนี้ได้นะคะแม้กระทั่งคนที่เพิ่งไปปิดเกมปิดจ็อบปิดความรักความสัมพันธ์กับใครมาแล้วนะคะก็ถือซะว่าเป็นคนโสดค่ะเอาล่ะทีนี้เราลองดูพลังงานของเขาคนนั้นดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ King of Cup ค่ะ มีไพ่เก้าถ้วยนะ มีไพ่ Page of Pentacle ค่ะ มีไพ่แปดเหรียญ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ โอ้ ตัวตนของเขานะคะ ต้องบอกว่าตัวตนของเขาเองเนี่ย อืม เป็นคนอบอุ่นนะ ราชาถือถ้วยนะคะ King of Cup นะคะ เป็นคนที่ ดูแลห่วงใยผู้อื่นดีนะคะ มีความอบอุ่นนะคะ ดูเข้าใจผู้อื่นนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ สุขุมลุ่มลึกนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆหน่อยนะคะ แล้วก็แต่บางครั้งก็อาจจะดูยากหน่อย ดูไม่ค่อยออกหน่อยอะนะ แต่เป็นคนมีน้ำใจค่ะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้าง เทคแคร์ผู้คนด้วยนะ เขาเองเนี่ย แต่พอเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจริงๆเนี่ย เขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรออกมามากมายนักนะคะ อ่า มันก็เหมือนกับบางครั้งอาจจะมีมุมที่ยังเก็บ โดยเฉพาะเรื่องของความรักค่อนข้างจะเก็บไว้ในใจพอสมควรนะ แล้วก็ เป็นลักษณะเหมือนแอบแอบดูแอบแอบมองอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงความพร้อมนะบอกเลยว่าไพ่ King of Cups ก็พร้อมทุกด้านนะคะพร้อมทุกทางนะคะทั้งหน้าที่การงานถือว่าพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวนะแล้วก็เป็นคนที่ช่วงนี้ค่อนข้างมี แปดเหรียญนะคะก็ถือว่าสถานะเรื่องการงานการเงินชีวิตถือว่ากำลังเข้าที่เข้าทางหรือกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวให้สูงขึ้นไปอีกด้วยก็ได้นะคะ อืมแล้วก็เขาเองเนี่ยนะเก๋ว่าดูแล้วว่าเขาก็พร้อมนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์อยู่ในตัวเองพอสมควรนะเขาก็ เป็นคนช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นคนโสดนะคะแต่ว่าเก๋ว่าเขากำลังมองหานะคะเรื่องราวของความรักที่ดีนะความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่นะคะ เพราะว่า ตัวเขาเองช่วงนี้เองก็มีพลังงานของความภาคภูมิใจอยู่ในตัวเขาเองกับสิ่งที่เขาสร้างนะคะสิ่งที่เขาทำนะคะแล้วก็ค่อนข้างมั่นมั่นเขาเรียกคนที่ภูมิใจตัวเองก็จะมีพลังงานความมั่นใจตัวเองนะแต่เป็นคนมั่นใจที่อาจจะไม่ได้ไม่ไม่มั่นใจสายก้าวร้าวล่ะค่ะเป็นมั่นใจที่มีพลังงานมั่นใจนะแต่ไม่ได้ถึงกับโอ้โหมั่นหน้ามั่นมั่นใจทำร้ายผู้อื่นด้วยความพูดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เขานะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีพลังในตัวเองนะแล้วช่วงนี้เองเขาก็มองหานะคะอยากจะเรื่องราวของความรักถ้าถามเรื่องราวของความรักเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักที่ดีอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็มองหาความรักที่เป็นสี่ไม้เท้าคืออยากให้ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมีความสุขแม้กระทั่งเรื่องการงานการเงินสมบูรณ์พร้อมเสถียรเรื่องความรักเขาก็ปรารถนาสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ช่วงนี้เองเขาก็อยากจะเข้ามานะคะมีไพ่ Page of Pentacles พูดคุยนะคะสื่อสารนะคะหรือได้แลกเปลี่ยนในเรื่องราวของความคิดอะไรกับคุณด้วยก็ได้นะเพื่ออย่างน้อยมันต้องดูเรื่องของทัศนคติความคิดและ mindset ของแต่ละคนว่าเป็นยังไงมันเข้ากันได้ไหมเขาก็อยากจะสื่อสารตรงนี้นะคะซึ่งก็อาจจะเจอกันจากงานนี่แหละค่ะที่บอกนะคะพบปะสังสรรค์สัมมนาต่างๆนะคะหรือการงานเนี่ยเป็นตัวเชื่อมที่นำพาให้เจอกันด้วยค่ะ แต่บอกก่อนนะเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งทีเดียวล่ะค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำจาก Angel ดูนะคะ Angel Card นะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะให้ ให้กับ ชาวธาตุน้ำบ้างค่ะนะพลังงานนะคะมีคำแนะนำอะไรเสียงกระซิบอะไรนะคะ จากเบื้องบนนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ มีไพ่ Awakening นะคะแล้วก็ Energy นะคะ ช่วงนี้เองนะคะถ้าท่านไหนยังรู้สึกงึบเหงาเศร้าซึมนะคะจงปลุกพลังงานตัวเองขึ้นมานะคะพลังงานตัวตนของคุณจริงๆแล้วช่วงนี้เก๋ว่าพลังงานของคุณมาเต็มนะคะพลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งดาวศุกร์พลังงานแห่งความสมบูรณ์พร้อมนะคะเขาเรียกว่าช่วงเวลานี้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะเขาเรียกว่า ปลุกตัวเองให้ขึ้นมานะคะ สร้างพลังงานให้กับตัวเองนะคะ เพื่อเปิดรับความสุขที่กำลังจะมีถึงกำลังจะมีเข้ามานะคะ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่โอเค พลังงานด้านลบนะคะ ฝังมันลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตัวเอาตัวเองไปเคล้าคลึงตรงนั้นแล้วนะคะ คงถึงเวลาปลุกตัวเองตื่นมาเพื่อมารับสิ่งดีๆที่กำลังจะมีขึ้นแต่ก็เหมือนที่บอกนะคะ คุณก็ต้องมีพลังงานที่เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งความศรัทธาตัวเองนะคะ พลังแห่งความหวัง แม้กระทั่งพลังงานแห่งความไฟ พลังงานแห่งเลือดนักสู้นะคะ แล้วก็พลังงานที่จักรวาลเบื้องบนให้กับคุณมาในช่วงนี้นะคะ ปลุกมันขึ้นมานะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีหรือพลังงานดีๆ ก็จะมีเข้ามาสู่คุณเช่นเดียวกัน หรือช่วงนี้เองคุณมีอะไรที่เก็บซ่อนเอาไว้ ความสามารถนะคะ ความสามารถ อะไรก็แล้วแต่มุมมองทัศนคตินะคะ อย่ากล้าๆกลัวๆนะคะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกที่ชอบที่ควรนะคะ หรือความสามารถต่างๆที่เรามีเอากลับขึ้นมาใช้นะคะ มันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ในอนาคตค่ะ เพราะช่วงนี้เองเป็นช่วงเวลาแห่งจังหวะโอกาสสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ